สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็ก เลิกงานทำกับข้าวให้ ช่างพี่ชัยลงดิด ทำกับข้าวให้เขากินเรียบร้อยแล้วนะคะท่านพี่เล็กทำกับข้าวไปตลาดนัดมาทำกับข้าวนี่พี่เล็ก จะเดินพาเดิน ไป เที่ยวหาดจอมเทียนนะคะ ทุกท่านนี่เดินพี่เล็กชอบเดินเดินอีกแล้ว <laughs> นี่ซอยที่พี่เล็กอยู่นะคะทุกท่านอันนี้ซอยที่พี่เล็กมารับงานนะคะพี่เล็กมารับงาน ต่อเติมนะคะทุกท่าน พี่เล็กก็จะพาเลาะเมื่อก่อนพี่เล็กอยู่แถวนี้นะอยู่ตั้ง2 ปีเนาะ อยู่ซอย5นี่แหละ พอพี่เล็กมาสร้างตึก2 หลัง หลังละ21 ชั้นนะคะตอนนั้นมาเนาะ2 ปีกว่านี่ก็จะเป็นแบบนี้ในซอยเนาะ มีฝรั่งนั่งดิ้งก็จะเป็นบ้านเช่ากันเยอะนะคะ แถวนี้เขาชอบเดินเนาะ นี่เขาจะเดินกันนะคะทุกท่าน เขาก็จะเดิน พี่เล็กก็จะเดินนะคะ เล็กชอบเดินนะคะทุกท่าน ค่ะ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้เขากินข้าวแต่เขายังไม่กินหรอก กินสองซาวกันอยู่นะคะทุกท่าน <laughs> เขากินสองซาวกันอยู่เนาะ พี่เล็กทำเสร็จแล้วพี่เล็กก็ แทนแทนแทนนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพี่เล็กจะพาไปเลาะหาดจอมเทียนนะคะ ขึ้นสองแถวไปเนาะ อันนี้ดอกอะไรอะ ดอกสวยเนาะ อ๋อ ทองอุไรแต่ทำไมมันสวยอะ ทองอุไรนะคะทุกท่านอ๋อ อันนี้สวยอะทองอุไรนี่ทองอุไรมันไม่มี มันเหลืองล้วนๆเลยเนาะ อันนี้ซอย5นะคะ ทัพยาซอย5เมื่อก่อนพี่เล็กมาสร้างตึก อยู่หลังเขาพระตำหนักเนาะ นู่นนะข้างบนนู่นเขาพระตำหนัก ข้างบนนู่น อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พาเลาะพาเลาะ พาเลาะไป หาดจอมเทียน เขามองหน้าวันนั้นพี่เล็กไปตลาดอะไรนะ ไปตลาดอุบลบุญทลิกเขาบอกอุ้ยแม่ใหญ่นี่ทำไมเจ้าสิ่งแท้ว่ะ เห็นพี่เล็ก ทำคลิปไง อู้รถ ปลูกสะระแหน่ป่ะ ยังมีที่ว่างอยู่นั่น พาเดินนะคะอันนี้ทัพยาซอย5อู้เมื่อก่อนพี่เล็กมาอยู่ยังตึกไม่ค่อยเยอะขนาดนี้เลย เดี๋ยวเสร็จงานจะพาไปเลาะหาด เลาะเกาะล้าน เดี๋ยวเสร็จงานก่อนจะพาไปเลาะเกาะล้าน อันนี้ทัพยา ซอย5/2หรือเปล่า นู่นตึกนู่นเมื่อก่อนพี่เล็กอยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงตึกนั้นนะ อันนั้น60ชั้นยังไม่เสร็จ มี ตอนนั้นอยู่บ้านพักอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เป็นตึกละ แถวนี้เขาเดินพี่เล็กจะพานั่งสองแถวไปนะคะทุกท่าน นั่งสองแถวไปหาด หรือไปตลาดควายดีเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ไปหาดหรือไปตลาดควายเดี๋ยวดูรถสองแถวก่อนว่าไปไหน เดินไกลเหมือนกัน เดินขึ้นเนินด้วยนะ นู่น ไม่ทันพระอาทิตย์ตกดินนะมั้ง พาเลาะ สองแถวมาแล้วสองแถวมาแล้วจะพาเลาะสองแถวนะคะทุกท่านนั่งสองแถวนะคะ นี่มีผู้บ่าวด้วยไปกับผู้บ่าวนี่แหละ ไปกับผู้บ่าว ขึ้นสองแถวนะคะทุกท่าน พาดูข้างทางนะคะพัทยายามเย็นเนาะ พัทยายามเย็นนะคะทุกท่านพี่เล็กนั่งสองแถวมานะคะ นั่งสองแถวมาค่ะ โอ้ผู้บ่าวลงหมดแล้ว <laughs> ผู้บ่าวลงหมดแล้วเด้เหลือพี่เล็กคนเดียวนะคะทุกท่านนั่งสองแถวไปนะคะเราไปเที่ยวหาดจอมเทียนกันนะคะทุกท่าน พี่เล็กชอบเดินเดี่ยวนะคะทุกท่าน เล็กชอบไปคนเดียวเนาะ ช่างพี่ชัยกับ พี่ๆทั้งหลายกินสองซาวอยู่บ้านนะ พี่เล็กก็เลย จะพาเลาะ พัทยายามเย็นนะคะทุกท่าน เมื่อก่อนพี่เล็กอยู่แถวนี้แหละ พานั่งสองแถวเลาะกลางคืนนะคะ นั่งมาคนเดียวด้วยเนี่ยพี่เล็กเหมาสองแถวมา ผู้บ่าวลงหมดแล้วโอ้มีแต่บาร์นะคะทุกท่าน มีแต่บาร์พวกฝรั่งเขานั่งกันเต็มเลยเนาะ ให้ดูบรรยากาศนู่นสาวสวยนะคะทุกท่าน สาวสวยสาวสวย มาถึงแล้วนะคะทุกท่าน พี่เล็กมาถึงชายหาดแล้วนะคะ นั่งสองแถวมาคนเดียวเนาะผู้บ่าวลงหมดแล้วโอ้ยรถเยอะมากเลย นี่สถานีตำรวจเมืองพัทยาโค้งดงตาลโค้งดงตาล พี่เล็กก็จะพามา เที่ยวแถวนี้แหละใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวพี่เล็กจะเดินกลับนั่งพี่เล็กจะไม่นั่งสองแถวกลับพี่เล็กจะเดินกลับ เดินกลับห้องพัก อันนี้คือ เขาเล่นอะไรอ่ะ สัญลักษณ์ เขาทำทางใหม่ เขาทำทางใหม่นะคะทุกท่าน โอ้ไม่ทันเห็นพระอาทิตย์ ตกเนาะโอ้ยนั่นเขาเล่น เจ็ตสกีนะคะท่าน มาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะทุกท่านพี่เล็กพามาเที่ยวชายหาด จอมเทียนแล้วนะคะทุกท่านจ๋า อุ้ยคลื่นแรงมากอ่ะ ทำไมคลื่นแรงมาก คลื่นแรงมาก อยากขึ้นน่ะนู่นน่ะกระโดดร่มมา อยากขึ้นน่ะเทเลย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  <laughs> เทเลย อยากเล่นน่ะ มาคนเดียวโอ้อยากเล่น อยากเล่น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 อันนู้นน่ะที่กระโดดร่มนู่นน่ะ นู่นนะคะทุกท่าน อยากเล่นอยากเล่นโอ้ยฟ้าสวยเนาะ อยากเล่นอยากเล่น คลื่นแรงมากเลยอ่ะ คลื่นแรงมากเลยโอ้ยอยากเล่นน้ำทะเลอ่ะ ไม่มีใครเฝ้าของให้ ไม่มีใครเฝ้าของให้ ไม่มีเพื่อนมาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ชวนช่างพี่ชัยมาดีกว่าเนาะ ชวนช่างพี่ชัยมาดีกว่า ช่างพิชัยพอเย็นก็จะ ไม่ว่างเลิกงานแล้วไม่ว่างนะคะ ช่างพิชัยเนาะ กึบสองซาว ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ คลื่นแรงมาก ขอบคุณค่ะ